หมู่บ้านนี้ชื่อว่า卡ลมาอาเป็นหมู่บ้านน้อยน่ารักมากเลยทุกคนอยู่ท่ามกลางหุบเขาเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดูนะคะเพราะว่าเท่าที่เป็นเห็นจากในสถานที่ที่น่าสนใจอะ่ะเขามีน้ำตกโอ้ยลองคิดดูสิทุกคนแล้วทุกคนอยู่หมู่บ้านที่แบบเนี่ยบ้านหลังนี้มีสวนน้อยๆตรงนั้นแล้วก็มีน้ำไหลอย,อยู่ตรงเนี้ยโคตรเลิศเลย ปเดินกันต่อเลยเ a l เวลาออกมาชนบททีไรเดวินก็บ่นว่าอยากมาอยู่ชนบทถามว่าทำอะไรเป็นไหมในชนบทไม่ฉันแค่อยากมีไฟเบอร์แล้วก็บ้านหลังใหญ่ๆแค่นั้น คือแบบอยากไปอยู่บ้านนอกแต่ว่าก็ยังอยากได้อินเทอร์เนต็ตความเร็วสูง middle, ถ้าเราไม่ผิดนะคะทุกคนเราเดินไปทางนี้เราก็จะเจอน้ำตก mm hmm. วิวดีมากอะแล้ววันนี้อากาศดีมากเลยหนาวนะแต่ว่าคือพอแดดออกแล้วมันก็จะอุ่นๆน, mm hmm. น,นี้ว่าแดดอิสเมนบริว เด็ดเออฮะย่า huh. ล yeah, like yeah, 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 ูกไล่เมมบริอยย่าย่าดันมาดีเมมบริอยบิ๊นไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าเมมบริอยเป็นผลไม้ที่เขาใช้มาทำแยมนะคะแล้วก็นี่มะเขือเทศ What that? That one in the middle is the cauliflower. Yeah. And the other one looks like oh no, a celgas is this one. Mm -hmm. So I don't know what the big one is. Oh, I yeah, yeah, he's up there. <laughs> yeah. He want to eat you สวนน้อยเต็มไปหมดเลย Yeah. w h a is the grape honey look oh, <yeah. S 1> so many grape They are already gone wrong you see And why they don't pick it I don't know honey ทุกคนดูองุ่นสิแล้วเขาก็ไม่เก็บกันนะเขาก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ย The t at the, look at the there are the oh, the pepper o l e the Ah, p p e yeah They look so n i โอ้ยฝรั่ง ผู้ไม่เคยอยู่บ้านนอกตื่นเต้นกับการเห็นต้นต้นพริกไทย่ต้นพริกหยวก for what And the pool there. Eh? Who oh, even have the pool? Yeah, there is. Yep. <laughs> Why you smell it? Someone might walk inside. Yeah. Looking for the waterfall probably. <laughs> <laughs> I love that the water flows everywhere in this village. Like, ทุกคนลองจินตนาการเดินเดินอยู่ในหมู่บ้านนี้แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดเวลาเนี่ยทยด so p r t t y a s, s, <S o <So> beautiful เดวิดบอกว่านั่นคือเหวค่ e t what do I look like a rabbit to you, what? you need o be i g eagle f r e s งามเบิร์หยังกไ็ได้ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมคะโอ้ยโคตรรีแลกซ์ Yeah I see GacaraYeah s yeah, but how we get thereWe walk keep walking honey o ้ t อ๋อเดะ e ดะ there Yeah, there, there. yeah. เฮ้ยใส่กับกันอนใช่ทุกคนครับโบเตยอนก็คือมันจะมีกลุ่มวัยรุ่นที่เขาจะไปนั่งอยู่ตามสวนสาธารณะหรือว่าตามที่สาธารณะต่างๆแล้วเขาก็จะอ ซื้อเบียร์ซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มานั่งดื่มด้วยกันนะคะเขาเรียกว่าโบเตยอน this is like hidden in the place much more than I expected yeah did people go and b a d h y in the w a m e r I d o e I know